สวัสดีครับ เก่งหน่อยชาแนลครับพี่น้องวันนี้วันนี้พี่นิ้งมาเยี่ยมหอดบ้านนะครับเด้อวันนี้พี่นิ้งครับ เป็นว่าหอดบ้านเด้อมาเยี่ยม
สวัสดีครับทินกรชาแนลนะครับผมฝากช่องนี้ติดตามนะ <laughs>
<laughs> อ๋อ
ฝากเอฟ ซี ครับผมทุกคนนะครับผมที่อยู่บ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ ฝาก เอฟ ซี ผม เอฟ ซี น้องแมน เอฟ ซี แม่ต้อย
ค่ะ
เอฟ ซี หลายๆคนนะครับผมที่เขาเบิ่งในคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแน่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เบิร์นสิเข้าสองร้อยแล้วพี่น้องนะครับผม
ครับ
อ่ากะ อีกบ่หลายคนดอกพี่น้องฝากพี่น้องสนับสนุนถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของพวกเรานะครับผมคล้ายๆสร้างน้อยพี่พี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่ค่อยได้ไปย้อนหยังว่าติ เราเฮ็ดงานอยู่บ้านแล้วก็บ้านเราก็สิอยู่ออกจากเลิงมาหน่อยหนึง
ได้ยินว่าบ่อยากเขามาไต่เนี่ย บ่อยากเขามาไต่
<coughs> ออกจากเลิงมาหน่อยหนึง
จักมาไต่
เป็นลูกหลานของแม่ต้อยครับผมเก่งหน่อยชาแนล
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับผม
เก่งหน่อยชาแนลนะฝากพี่น้องติดตามนะผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปของผมอีกทีนึงนะครับผมว่าอันนี้มาเยี่ยมเราเพราะว่าเมื่อวานนี่ เราอ่อนได้ของไปฝากบักหลายจะเป็นบักม่วงเป็นบักแงว
ครับ ปลา
ไก่
ไก่ครับ
<coughs> ปลาแล้วก็เอาไปให้เมื่อวานนี่แหละไปลาบสู้กิน ทั้งเฝ้าทั้ง เฝ้ากินแล้วเฝ้าไปไล่สดพี่น้องเมื่อวานนี่ไล่สดอัน กลุ่มเปิดของนาริตาไลท์นะครับผม ของพวกเราจะมีวันที่สิบ ยี่สิบเก้านะครับผมยี่สิบเก้านี่นะครับ อ่านาริตาไลท์ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับผมฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจทีมงานเบอร์สุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านเราพี่น้องนะครับ อ่าก็บอกแม่ต้อยล่ะบ่ต้องโทรบอกเราเด้อสะดอกว่า <laughs> แบบ
มาสุ่มๆติ
ครับ
เออก็แบบออกมากินข้าวพร้อมพี่น้องอะห่างจากเรื่องนี่ประมาณอยู่จัก สี่ห้า โลได้บ่
ประมาณนี้นะครับประมาณสี่ห้าโล
ห่างจากห่างจากเลิงมานะครับผมก็บ่เคยมาดอกให้แม่ต้อยกับน้องแมนพามานะครับผมมาถ่ายคลิปเรานำนะครับผม ฝากก็คือว่าฝาก เอฟ ซี ผมนี่แหละนะครับผมฝากติดตามเพิ่นนำนะครับผมให้กำลังแรงใจกันนะครับผมการงานเพิ่นก็คล้ายๆสร้างน้อยเลยพี่น้อง
ครับเฮ็ดสไตล์เดียวกันเลยครับบริษัทเดียวกัน
คือคือกันนั่นแหละครับผม เวลาแม่นเวลา งานหลายๆจังซี่ก็สร้างน้อยก็โยนมาให้จังซี่เนาะ
ครับ
ซอยกันทั้งสองฝั่ง
แม่นครับมันคนละช่างแบบเถ้าแก่จ่ายไผจ่ายมันจั่งซี้นะอ้าย
อ่า อืม
ล็อกไผล็อกมันครับ
เวลาสุดอัน หมอลองหมอลำขาดสิสร้างหน่อยได้ล่ะพี่ชอบ
ครับ
สร้างหน่อยจังซี่ล่ะจังเพิ่นจังซี่ล่ะพี่น้อง ซอยกันดูแลนะครับผมเดี๋ยวก็เปิดวงแล้วพี่น้องถ้าโควิดบ่ บ่มาอีกเด้
<laughs>
ยากแต่นำโควิดเออ
อย่ามาอย่ามาอย่ามาเถอะ
บ่ต้องมาดอกบ่ต้อง
อืม
<laughs> ยากหลายค่ะมันมานี่โควิดก็ได้
น้องแมนฝาก เอฟ ซี น้องแมน
ฝาก เอฟ ซี พี่นิ้งน้องแม่นไม่ต้อยนะครับติดตามเก่งหน่อย Channel ด้วยนะคร
ครับ
ับ
มาเล่นพี่น้องมาเล่นมายามกัน
คนละ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจ
ครับ
หรือว่าสู่ให้มันฮอดพัน sub พี่น้องนะครับผมถึงพัน
ครับผม
sub แล้วก็โอเคแล้วบัดนี้ให้เราพยายามขยันลงคลิปนะครับผม ลงคลิปอ่าเพิ่นก็สิมีหลากหลายเด้พี่น้องตกปลาแหน่ไปเที่ยวหม้อง
ครับ
ทงทงไร่ทงนาลางเทื่อก็สิไปเก็บเห็ดแม่นบ่
แม่นอ้ายเก็บเห็ดไป
คือช่างน้อยช่างน้อยมื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดเด้
โอ้ครับ
<laughs> เก็บเห็ดไปฝากพี่หนิงก่อนเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> ช่างน้อยก็ดีดีเด้ครับ อันนี้เราก็
เก็บ เก็บเห็ดนี่คนแฮ่งมัก
แม่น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 
อืม ครับ
<coughs> มันแล้วแต่คนมีเวลาเด้แม่ต้อย
อืม
มันยากนำเวลานี่ล่ะผู้ใดก็ได้
แม่น
แล้วสิกลับมื้อใดอ้ายนี่
มื้ออื่นมื้ออื่นครับ
โอ้มื้ออื่นติ
มื้ออื่นก็สิกลับมาอีกเทื่อนึงก็พู้นเด้อไลฟ์วันที่ยี่สิบเก้า
มื้ออื่น ครับผม
ผมน่าสิมายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อืม
เพราะว่ามาเตรียม
เตรียมการ
เตรียมเตรียมโชว์เตรียมอ่าที่เพิ่นจะให้โชว์น่ะนะ
อืม ครับผม
แบบสิเป็นโชว์เพลงนั่นโชว์เพลงนี้แบบ
อืม
หลายๆอ่ะต้องซ้อมกันเป็นมื้อสองมื้อเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ว่างก็เข้าไปถ่ายคลิป
ครับผม
วิธีการเอ่อก่อนเขาแสดงจั่งซี้นะ
อืมครับ
ก่อนแสดงก่อนนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง นักแสดงตัวนี้เล่นอันใดเฮ็ดแบบใดอยู่
อืม
น้องแมนมีหน้าที่หยังจั่งซี้นะพี่น้องจะได้เห็นหลากหลายคลิปนะครับหลังจากนี่ไปก็อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่น้องก็ได้ไลฟ์สดแล้วกลุ่มปิดของนาริตะไลฟ์นะครับผมบัตรหนึ่งร้อยบาทการเหลือจากค่าใช้จ่ายจะเป็นการกุศลนะครับผมคือซอยบุคลากรทางแพทย์ที่ผลกระทบจากโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วก็บ่แม่นบุคลากรอย่างเดียวนะครับผมสิเป็นทั้งด้านของของคนที่รับผลกระทบนะแบบบ่ได้ออกบ่ได้ออกไปไสบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็
อืม
จนบ่จนลำบากไปเลยน่ะเพิ่นก็สิซอย
อืม
ซอยไปเป็นจุดเป็นจุดเราจะชี้หาจุดที่ลำบากจริงๆจั่งซี้นะก็ไปซอยเพิ่นนะครับหลายๆคนน่ะพี่น้องบ่ว่าแต่เฮาแต่โตล่ะลำบากทุกคนอีหลีตั้งแต่โควิดเข้ามาบ้านเฮานี่สิเข้าสองปีแล้วเนาะ
แม่นอ้ายแม่น
เต็มๆเลยเด้
รอบที่สามมันแฮ่งคัก
ชีวิต ชีวิตหมอลำนี่เต็มคักอีหลีโดนเต็มๆชีวิตหมอลำชีวิตนักมวยชีวิตพวกอ่าเลี้ยงไก่ชนจั่งซี้
ครับ
มันมีผลกระทบเบิดเลยเด้หลายๆอย่างหลายหน่วยงานแบบบ่ว่าสิเป็นพวกร้านอาหงอาหารสิโดนหมดทุกคน
แม่นแม่น แม่นอ้าย
ทุกพื้นที่บ่ว่าแต่เฮาดอกแต่ว่าเฮาก็สู้ไปนำกันพี่น้องเพราะว่ารอบที่หนึ่งก็ผ่านมาได้รอบที่สองก็ผ่านมาได้รอบที่สามเราต้องผ่านไปนำกันนะผมสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับผมจ้ามันสิเบิดยามใดวะ
หมดไวไวแหน่ก็ไค
แล้วก็มันจำเป็นอิหยังต้องมาขึ้นช่วงเวลางานตลอดเลย
เออ แม่น
ครั้งแรกจำได้เลยขึ้นมิถุนาเอ้ยมีนา ช่วงนั้นอยู่รถแห่ร้องเพลงรถแห่ทิ้งเงินบักหลายหมื่นนะแบบบ่ได้ร้องน่ะ
ครับ
มันก็ทิ้งไล่เบิ่งเงินค่าตัวแล้วป๊าดเบิดหลายหลายบาทที่เฮาทิ้งไปเลยนะมารอบสองก็มาเจอหยังปีใหม่บ่
ปีใหม่อีก
ปีใหม่ก็มาโดนอีกแต่ว่ารอบสองก็บ่บ่ถือว่ามันหนักปานใดก็ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละ
เดือนที่เขา
นี่รอบนี้หนัก
เดือนเดียว
รอบที่สามถือว่าหนักเด้พี่น้องมันมีหลายสายพันธุ์มากเลยจากสายพันธุ์อินโดงอินเดียพุ่นน่ะโอ้เป็นละตายเลยนะอีหลีอินเดียตายหลายอีหลีที่ว่าไทยเราไทยเฮาก็ยังดีอยู่บ่ถึงกับว่าหนักปานใดแต่ว่ารอบที่สามหนักกว่าทุกรอบแค่นั้นเองโควิดนะพี่น้องผลกระทบเบิดนี่สร้างน้อยก็ว่าผลกระทบเลยเนี่ยส่งของ
แม่น
แม่นแม่นส่ง
กันก็ส่งยากรถทัวร์บ่แล่นต้องส่ง
ครับแม่น ไปส่งเเคอรี่มันก็เสียค่าใช้จ่ายก็สูง
ส่งเคอรี่แม่นบ่แม่น เออมันมันมัน
สูงกว่าไอ้ส่งรถทัวร์อ้าย
อืม
จากเราเคยส่งเทื่อละร้อยสองร้อยก็ประมาณสี่ห้าร้อย
อืม
ต่อต่อล็อตนะครับต่อเที่ยว
อันนี้ก็ เย็บผ้าแล้วก็เฮ็ดอิหยังอีกเฮ็ดงานอิหยังอีก
แม่นครับ เย็บผ้ากับกรีดยางครับ
กรีดยาง
แม่นกรีดยางยามมื้อแลงก็กรีดยางจั่งซี้นะครับ
เย็บผ้ากับกรีดยางพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะครับผมอยากให้พี่น้องสนับสนุนกันนะครับผมรายได้ส่วนต่างจากการถ่ายคลิป
ครับ
มันก็บ่ได้มากมายอิหยังแล้วพี่น้องก็ถือว่าช่วยให้กำลังแรงใจกันนะครับก็เงินส่วนนี้ก็ยังได้ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินถือว่าจุนเจือครอบครัวได้จั่งซี้นะ
แม่นแม่นครับ
จั่งผมเฮ็ดทีแรกผมก็โอ๊ยซั่วสิได้คนติดตามเนาะเป็นเดือนคือกันผมแม่น
แม่นบ่ครับ อืม
เป็นเดือนถึงจะได้คนเป็นพันคนจั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่ามายืนพื้นซุมื้อก็โอเคแล้วสองหมื่นกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ติดตามขึ้นแล้วก็ต้องขยันลงคลิปเด้บัดนี้
ครับ
ถ้าไม่ลงคลิปเลยก็ไม่กระเตื้องเนาะแม่ต้อยเนาะ
อืม
แม่น
อีหลี
ขยันลงคลิปเพิ่นก็ติดตามเราถ้าเราบ่ขยันลงคลิปเพิ่นก็เซาติดตามเราจั่งซี้นะ
แม่น เฮ็ดไปเลยคลิปบ่เป็นหยังสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องถูกใจคนนั่นแหละอีหลีคือช่างน้อยเพิ่นก็สู้จนว่า
ครับแม่นแม่น <laughs> จั่งได้เลย
แต่ว่าแกก็ขยันถ่ายอีหลีมื้อเช้าก็ไปถ่ายอยู่หลัง <laughs> อยู่หลังไอ้ออฟฟิศตั้งแต่เช้าเรา
ไปแต่เช้าเลยติ
ขยันแม่นขยันอีหลีเลาเฮ็ดถ่ายหม้องพ่อการที่เฮ็ดอั่นเฮ็ดอิหยังหม้องข้างหลังเขาเฮ็ดหยังบ่บ่บ่
ลงสีบ่
โมเดลอิหยังเกาะ
โอ้โมเดล
โครงการโมเดล
โคกหนองนา
ที่ที่นา
โอ้
ที่นาที่นาโมเดลอิหยังเกาะ
โคกโคกหนองนาโมเดล
โอ้โคกหนองนาโมเดล
โอ้เข้าห้องน้ำบ่เดียว
เออโคกโคกหนองนาโมเดล
โอ้
นั่นล่ะช่างน้อยแล้วขยันอีหลีจั่งมื้อนี้เลาก็พู้นน่ะไปหาเก็บเห็ดฝากข้อยพะนะจอดทับอยู่บ้านเมียเลาว่าพู้นไปเก็บเห็ดฝากพี่หนิงก่อนพู้นว่าซั้น <laughs>
ไอ้ดีใจหลายมาเยี่ยมเยียนครับเด้อครับเนาะ
ครับมันบ่ ยากดอก
ครับที่ไอ้พี่หนิง
สิสิตื่นขึ้นก็มากินข้าวกินน้ำแล้วก็ก็เลยชวนแม่ต้อยว่าเดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ไอ้เก่งหน่อย
ครับ
ชาแนล ก่อนซั้นดอกให้เพิ่นได้เพราะว่ามีผู้ยอดติดตามขึ้นแหน่จักหน่อย
ครับ ครับผม
กระเตื้องขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับ
ครับไอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนิงเนาะ
จักนาทีแล้วล่ะ
แม่ต้อย
แปด
อ๋อ
แล้วไอ้น้องแมนที่มาเยี่ยมมาเยือน
<chuckles> มาแบบกะทันหัน
มาแบบว่าท่านหันบ่ได้ตั้ง
<laughs>
บ่ได้บอกเลยบอกแม่ต้อยเลยห้ามบอกบ่ต้องบอกครับเพื่อเราสิอยู่อยู่บ่บ่อยู่ก็คันไปฮอดบ้านบ่อยู่ก็โทรหาเลยว่าจั่งซี้
ตัว ครับผม ครับครับ
คันโทรมาก่อนมันเหมือนกับเฮาสิ มันเหมือนเขาเขาสิแบบเอ่อคิดสคริปต์ไว้ก่อนจั่งซี้นะมันแบบเซอร์ไพรส์ไปเลยบ่ต้องมาคิดสคริปต์อิหยังมากมายก
ครับผม ครับ
็คือมาพ้อกันถ่ายกันแค่นั้นล่ะเราบ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย
ครับ
บัดนี้พี่น้องบ่ต้องดราม่าเรื่องโควิดเด้อพี่น้อง พวกเราทุกคนคือ save เจ้าของอยู่แล้วนะครับผมคือจั่งผมมาทางไกลจั่งซี้ ลางคนก็ถามเลยเออ เดินทางสิเป็นหยังบ่นู่นนี่นั่นบ่จั่งซี้นะก็คือ save ตัวเองอยู่แล้ว บ่มีหยังนะครับโควิดอยู่บ้านผมก็ save กักตัวถามว่าบุรีรัมย์ติดไหมติดแต่ว่ามันอยู่คนละพื้นที่กับของผมจั่งซี้นะ
ครับ ก็ส่ำเริงกับยโสไปซี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
แต่ว่าเราก็เราก็ ดูแลเจ้าของดีกว่าแบบ
อืม
ป้องกันเจ้าของป้องกันไว้ดีกว่ามันติดแล้วมันยากนะครับเพราะเราเราอยู่ในจุดส่วนรวมส่วนหลาย
ครับผม
ยี่สิบเก้าเจอกันเด้อพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เขามารับชม คลิปเก่งหน่อยชาแนลเดี๋ยวจะเจออยู่ในคลิปของทินกรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า ผมนี่ถ่ายมาแตะบ้านคนเด้
ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายมาว่าจะมาเซอร์ไพรส์เรานะอยากให้ซอยสนับสนุนเราเพราะว่า
<laughs>
ผมก็ดันมา ผ่านหลายคนแล้วสินะผมก็อยากเอออีกสักคนหนึ่งนะพี่น้องเด้อฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่
ครับครับ
ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ติดตามให้กำลังแรงใจครับผมเก่งหน่อยชาแนลนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวจะให้เรา คลิปอันไหน หลังจากคลิปนี้คลิปหน้าสิเป็นอันไหนเดี๋ยวรอติดตามจากเก่งหน่อยชาแนลฝากกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง
ครับ
ทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ